วันนี้อีกหนึ่งคันนะ อีซูดีแม็ก สตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้ามีควันขาวนะสำหรับคันนี้ รถไม่เคยล้างท่อรั่วไม่ดีนะท่อรั่วไม่ดีตันนะครับ เกิดความร้อนสูงนะฮะทำให้ อุณหภูมิในห้องเครื่องยนต์นะครับ มันร้อนนะห้องเผาไหม้นี่ยิ่งร้อนเลยนะครับเพราะระบายไม่ได้นะฮะ แล้วก็ทำให้นะ ปลายหัวฉีดมันบวมนะบิดเบี้ยวบิดรูปฉีดน้ำมันได้ไม่เต็มที่นะเลยทำให้เกิด การสตาร์ทเครื่องยนต์ตอนเช้าทำให้ควันขาวนะครับสำหรับคันนี้ มาดูนะปลายหัวฉีดที่เราใช้นะก็จะเป็น นี่ของเจ้าของ นะวะ หนึ่ง ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะครับเนี่ยฮะ เบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดสองนะครับใส่ไปแล้วนะปลายหัวฉีดเดิมวางอยู่ตรงนี้ครับ ทีมงานเราประกอบเร็วมาก ปลายหัวฉีดบวมเห็นไหมฮะ บวมทั้งสี่ต้นเลยนะครับ เปลี่ยนไปแล้วทั้งสามต้นนะเหลือต้นที่สี่กำลังประกอบอยู่เดี๋ยวก็ ยกหัวฉีดให้ดูครับ อ่ะ อ๋อนะเข็มตกลงช้านะ อ่ะดู เอาเลย โอ้แจ๋ว อ่ะกดแรงหน่อยดูการฉีดลงหัวฉีดหน่อยดิ แล้วออกเป็นฝอยๆเส้นๆแบบนี้ควันไม่ดำนะฮะประหยัดน้ำมันครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้ทีมงานเราประกอบ หัวฉีดเข้าไปนะครับรอฟังเสียงนะ เสียงสตาร์ทขึ้นมาจะเป็นไง ปุ๊บ ว้าเสียงเครื่องเงียบกริบเลย เพราะทิ้งสนอหู